สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire for นะครับ มา ต่อกันด้วยเรื่องของพลังกายนะครับ พลังกายนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม เอช พี ปัจจุบันนะครับ ก็ อัพให้สุดนะครับ มันบังคับให้อัพให้สุดอยู่แล้วนะครับ ต่อมาบนสุดนะครับ ที่เป็นรูปบวกสีเขียวสีแดงนี่ก็จะเป็น เลือดนะครับ การเพิ่มเลือด อย่างเดียวเลยนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดยันช่องสุดท้ายเลยครับ นะครับเลือดจะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัพเยอะอัพน้อยนะครับ ถ้าอัพมากเลือดก็เยอะ อัพน้อยเลือดก็น้อยตามนะครับ แถวที่สองนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ mana นะต่อ combo turn นะครับ ก็คือเพิ่ม mana ต่อหนึ่ง turn นะครับ จะมากจะน้อยก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องที่สองก็จะเป็น เพิ่ม เอช พี นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ คิดเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วแต่การอัพ ช่องที่สามนะครับ ก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มเกราะโจมตีนะครับ ปกติฟรีในตอนท้ายของ combo turn ในแต่ละครั้ง ก็เหมือนกับสวนกลับนะครับ อัตโนมัตินะครับ ช่องสุดท้าย ครับ ต่อมานะครับ แถวที่สามนะครับ ก็จะเป็น เพิ่มโฟกัสนะครับ ก็คือเพิ่ม mana ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ยิ่ง mana เยอะนะฮะ เราก็ ยิ่งมีโอกาสมากนะฮะ แต่ว่า ตัวเนี้ยมันเป็นการเพิ่มโฟกัส อ่า มันไม่ใช่เพิ่ม mana ก็คือว่าสมมุติ อ่า mana เรามีอยู่ ยี่สิบ ถ้าเรากดตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อย่างเงี้ย ครับ ก็คือการเพิ่มโฟกัส จากเรารับ รับ รับโฟกัสได้ หนึ่งร้อย อ่า กดตัวนี้ไปก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็คือเพิ่มช่องของ mana ให้มันใหญ่ขึ้น นะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะ ช่องที่สองนี่ เอ่อ ก็จะเป็นการสร้าง mana ก็คือการสร้างโฟกัสต่อหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ เอ่อ หนึ่งครั้งก็จะสามารถสร้างได้ ศูนย์จุดแปด นะฮะ ศูนย์จุดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่า ตัวนี้สำคัญครับ การปรับปรุงการสร้างโฟกัสตัวนี้สำคัญครับ มือใหม่แนะนำให้อัพให้สุดเลยนะครับ ช่องต่อมานะครับ จะเป็น อ่า เริ่มต้นโฟกัสนะฮะ เริ่มต้นโฟกัสต่อหนึ่ง turn นะฮะ มาตรฐานในปกติเราจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ นะฮะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ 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 นะครับ เริ่มต้นโฟกัสที่ ยี่สิบ นะฮะ ถ้าเรากดตัวเนี้ยมันก็จะ จาก ยี่สิบ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ นะครับ โฟกัสแต่ละครั้งจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยครับ โฟกัสนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ จะเป็นเกราะ นะครับ ผมก็คือเพิ่มเกราะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ สูงสุดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเกราะ เอ่อ น่าจะได้ประมาณ สี่ร้อย ครับ เกราะประมาณ สี่ร้อย ช่องที่สองนะครับจะเป็น สร้างความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ ด้วย Conjure และ Blast Bomb Conjure และ Blast Bomb ก็คือตัวไหนเนี่ยครับ ก็คือตัวนี้ Conjure นะครับก็คือสายเวทมนต์นะครับสายเวทมนต์ Blast Bomb ก็คือตัวนี้ ใครที่เล่นค้างคาวกับเล่นเวทมนต์นะครับ ต้องอัพ นะครับต้องอัพตัวนี้ นะครับต้องอัพตัว Arcane Mastery ครับผมต่อมาช่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นการติดคินะครับโอกาสที่จะติดคิของ Conjure แล้วก็สายยิงเวทมนต์กับค้างคาวนะฮะตัวนี้ครับ ตัวนี้โอกาสติดคิโอกาสติดคิสองตัวนี้นะครับมี นะครับส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับผม vampire นะครับ Rictus นะครับก็คือว่า รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ทำกับอาวุธเป็น เอช พี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าเวลาเรา ทุบ นะครับตีหรือว่าฟันนะครับ monster นะครับก็คือสร้างความเสียหายนะครับผมสูงสุดนะครับ มันจะมาเพิ่มเป็น เอช พี ให้เรานะครับเพิ่มทันทีเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับคุณครับ